คำคมดีเจ
เห็นแบบมันต้องมีคำคมใช่ไหมเวลาดีเจเขาพูด
อ๋อดีเจ คำคม
เดี๋ยวไว้ค่อยมาบอกพรุ่งนี้ก็ได้เธอ
ถ้าเธอเหงาเราชื่อมิดไนท์ครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่น่ารักไม่น่ารักไม่น่า
อุ้ย
เขาทำที่อาบน้ำได้บอกว่าวะให้เขาทำที่อาบน้ำไปด้วย
จุ๊บมั่ว
เฮ้ย
ใครอะ
หน้าคุณ
ไม่กูเห็นเป็นหน้าเขาแก่
ใช่คุณมิดไนท์หรือเปล่าครับ
พี่สาวครับถอดรองเท้าได้ไหมครับอ๋อ
เอ๊ะหน้าคุณอยู่นะ
ว่าเธอเราไปกันเถอะว่าเธอ
ครับเธอแต่งตัวอะไรเนี่ย
หืม
แต่งตัวอะไร
แต่งตัวมาเที่ยวไง
เธอแต่งตัวโป๊อะ
โป๊ตรงไหน
เซลลอยไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยน
เอ้า
เปลี่ยนเลย
ไว้ดูขำเนี่ย
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เอ้า
ไม่ต้องมาเอ้าเลย
เอ้า
เปลี่ยนบอกให้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย มันโป๊ เธอไม่อาบน้ำเหรอเนาะ
อาบแล้ว
แมงวันเต็มไปหมดเลย
ไหน
เปลี่ยนเลยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนก่อน
ไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อก่อน
ชุดมันไม่เท่หรอ
มันไม่ใช่มันไม่เท่แต่มันโป๊อะเธอ
มันเท่
เปลี่ยน
มันโป๊ตรงไหนเขาส่องกระจกเขาอย่าง
เปลี่ยนหนึ่ง เปลี่ยนสอง
อ่ะโอเคโอเคสาม
สามอะไรเปลี่ยนแล้วถ้าเขาแต่งตัวโป๊บ้างเธอจะแบบจะห่วงไหม
โอเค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 
เขาจะใส่สายเดี่ยวให้ดู
อ่ะสิเอาสิเอาสิ
<laughs> ไม่เอา
อ้าว
จะบ้าเหรอ
ไม่เห็นโป๊เลยโอเคชุดนี้
ไม่เอา
ชุดนี้
อะไรนี่
ชุดนี้ไหม
เฮ้อไม่แต่งตัวเหมือนเที่ยวอ่ะเหมือนเที่ยวอ่ะ
ชุดนี้เที่ยว
มันรูดซิปขึ้นอีกได้ไหมอ่ะ
มันสุดแล้วนะ
เปลี่ยน เออชุดนี้แหละ
อยู่บ้าน <laughs> กลับบ้าน <laughs> ไม่ไปแล้ว
เที่ยวไปเที่ยวไงมา
ชุดนี้
ชุดนี้
กลับบ้านได้เลยนะเนี่ยชุดนี้ก็คือไปล้างจาน
กลับไหมอ่ะ
อยู่บ้าน
ก็ไปเที่ยวกัน
ชุดนี้ มาเที่ยว
อยู่นี่อยู่ข้างหลังอยู่
กูไม่น่า
เที่ยวไงเธอ
ทักเลยโอเค
มันจะปิดแล้วเข้ามาหน่อย
ก็เดี๋ยวมาดูกัน
อันนั้นอะไรหรอมันคืออะไรหรอ
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอวันหนึ่งขอวัน
ถ้าจะโอนตัง
ไม่ว่าไง
เลยค่ะ
แมงวัน
เจเลข202ค่ะ
ไม่น่าเลยไปไหน
ห้อง CEO ไง
ไปห้อง CEO ด้วยหรอ
อือฮึ เป็นไงกิจการใหม่เขากำลังไปได้สวยแล้วล่ะ
อ๋อ เขาขอเดินดูหน่อยได้ไหม
ได้สิ
อันนี้คือน้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกัน
หรือว่าน้องแอร์น้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องฝันก็ยังดี
กิฟเชอรี่วายอ๋อนั้นของอันนี้เป็นเด็กๆที่เป็นพนักงานอยู่ตอนนี้นะ
อ๋อ
ทำไมเหรอ
ในนี้มันแอร์มันไม่ค่อยเย็นเลยเนาะ
ตรงนี้ก็ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โล่งเลยตรงนี้
เธอ คืออะไร
นี่ไม่รู้เขาไม่ได้เป็นคนแปะไม่ใช่ของเขาหุ้นส่วนเขาละมั้ง
เธอยังไม่เคยเอารูปเขาขึ้นมาไว้อย่างนี้เลยนะ
เธออยากขึ้นตรงนี้เหรอ
มันไม่เขาแค่พูด
หลังร้านไง
แล้วเธอไม่ต้องเข้าไปดูในร้านเหรอ
ดูไปแล้วมันเรียบร้อยถ้าข้างในเรียบร้อยเราก็ไม่ต้องดูอะไรละก็ยืนชิลหน้าร้านได้
อ๋อ ยืนชิลหน้าร้าน ได้
ใช่
เธอเหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็มีคอแห้งบ้างเพราะว่ารับแขกรับลูกค้านี่เหมือนลอง demo มาก่อนอันเนี้ยแต่ว่าผลตอบรับก็ดีมากเลยนะภายในไม่ถึงชั่วโมงอะเธอเงินแบบ2-3
ลอง
แสนแล้วอะ
จริงเหรอ
อือฮึ
ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมเขาก็เปย์คนละหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องหารกันเพราะว่ามีหุ้นส่วนอยู่
เขาเพิ่งรู้นะเนี่ย
อืมเขาว่าจะโทรไปบอกเธอแต่เธอไม่รับสายอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเขาไปทำธุระมาต่างประเทศอะ
เธอมีธุระด้วยเหรอ
อ้าว
ไม่เห็นบอกเขาเลยเขาไปด้วยก็ได้มั้ง
ไปด้วย
ไปธุระอะไรอะ
ไปเจอออไนท์ไง
อ๋อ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 15คนอะนะ
อือฮึ
อ๋อเหรอ
ใช
อืมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
่ ก็เหนื่อยครับคนเยอะอะ
ดูแลตัวเองดีๆด้วยแต่ว่าอยากให้ดูทวิตตอนเนี้ย
ทำไมหรอ
อ่าลาเต้
Oh no เขาน่าจะจัดการกันเองได้ครับไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงมั้ง
อ่าไม่น่าเป็นห่วงเนาะ
เออ
สวัสดีครับซี
ไม่นะครับ
ว่าไงแฟมว่าไงครับ
โอเป็นไงบ้างครับวันนี้ตอนนี้ผับ
ร้านปิดยัง
อ๋อปิดแล้วครับปิดแล้วครับอีกหนึ่งนาที
โอ้ดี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 ก็อย่าง
ซีโอสบายดีใช่ไหมครับ
<clears throat> สบายสบายอย่างที่ว่ามันไปได้สวยก็เดี๋ยวมีอีกสักวันศุกร์วันเสาร์เดี๋ยวเรื่องพวกป้ายไวนิลพวกป้ายเมมบอร์ดผมจัดการให้
อ๋อได้ครับผมขอแบบภาพเด็ดๆเลยนะครับผมว่าผลตอบรับดีครับผมว่าดีกว่าฟาร์มครับเพราะว่าวันนี้ยอดเข้าก็ประมาณเกือบ2-3
พวกการโปรโมทได้ อ่า <chuckles>
แสนเลยครับ
ก็โอเคก็ดีดีดีนานๆทีมีก็โอเคอะ
โอ้
ครับ
เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
<chuckles> ตกใจเหมือนกันครับ
ผมว่าก็ประเทศนี้ผู้ชายก็น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการนะครับการเข้าผับใช่ไหมครับซีโอ
อืม ไม่ใช่ผมครับ
หมายถึงเรามองจุดมุ่งหมายของคนในประเทศได้ถูกครับ
อ๋อใช่ครับเขาต้องการแบบนั้นครับใช่
ชี้เป้าได้ถูกจุด ใช่ครับผมว่าถ้ามีประมูลผับผมว่าผมจะประมูลมาอยู่นะ
น่าจะมีดีเจนะครับ
มีครับมีเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวจัดการกันแล้วครับเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมี
อ๋อ
ใช่ครับ
พวก เสื้อสตาฟอะไรอย่างเงี้ย
หรือคุณมิดไนท์สนใจมาเป็นดีเจไหมครับโยโยโย
เป็นดี
สนใจไหมเธอ
ให้เขาเป็นดีเจเหรอ ดีเจแต่งตัว
อาจะใส่ชุดแบบนี้ก็ได้เสื้อยืดกางเกงดีเจจริงๆมันแต่งตัวแบบไหนก็ได้
อ๋อ
ใช่รองเท้าแตะก็ได้จริงๆแล้ว
ไหนขอคำคมดีเจหน่อยได้ไหมครับ
คำคมดีเจ
แต่เห็นแบบมันต้องมีคำคมใช่ไหมเวลาดีเจเขาพูด
อ๋อดีเจ คำคม
เดี๋ยวไว้ค่อยมาบอกพรุ่งนี้ก็ได้เธอ
ถ้าเธอเหงาเราชื่อมิดไนท์ครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่น่าละไม่น่าละไม่น่า
อ้าว อุ้ย
ขับรถดีๆหน่อยครับ ครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปข้างในกันไหมครับ
ไงวะแขก ได้ได้ได้แขกกันหมดยังแขกกันหมดยัง
มึงเอารถไปไหน หมดแล้วหมดแล้วออกแล้ว
ไปเถอะออกทางนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วออกหลังร้านก็ได้แขกน่าจะกลับหมดแล้วอะจริงเขาก็ว่าจะบอกเธอตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วแหละแต่ว่าเขายุ่งๆก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้ว่าจะมีแบบว่าทดลองธุรกิจนิดๆหน่อยๆกับเพื่อนๆอะ
เธอเก่งมากเลย
<chuckles> เขากลัวเธอจะโกรธมากกว่าดิแต่เขาก็
โกรธเธอเรื่องอะไร
เช่ารถมาใช่ไหม
ใช่ครับ
มาคนเดียวเหรอ
มีน้องๆเขามาด้วยอ่ะไม่รู้ไปไหนกันแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วที่ยืนอยู่นี่หมาปะ
อ้าว
ไปกับคุณเป็นไนใช่ปะ
อยู่นี่ค่ะ
แล้วคนอื่นอ่ะ
ย้ายไปตามหารักแท้เอามาแล้วนี่ไง
โอเคเลย
อีนี่หลังเข้า
บอสหนูโดนหลังเขาโอ้อะไรวะ
หลัง
ร้อนน่าดูเลยครับ
หลังเข้าด้วยเหรอโอ้แต่ละคน
ผับนี้เป็นพิษ
ทับใจ
ทำไมอ่ะ
ผับนี้เป็นพิษทำให้เธอทะเลาะกับผัว
เอ้า
เดี๋ยว มีคนเกมด้วยเหรอ
มาเมีย
ค่อนข้างที่จะหลายครอบครัวเลยครับวันนี้แต่ว่าทางร้าน
ครับลูก
ไม่มีการรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับต้องเคลียร์กันเอง
ชุดบอสเปลี่ยนไป
บอสเปลี่ยนไหมอ่ะ
อ๋อ
ทำไมบอสใส่เสื้อยืด
กาแฟมันหกใส่อ่ะ
อ๋อกาแฟหกใส่
กาแฟอะไร
อ๋อโอเคโอเค
ก็มันหกอยู่แล้วไงก็มันหกเสื้อมันเลอะอยู่แล้วไงเธอพอเธอมาปุ๊บเขาก็เลยไปเปลี่ยนกับเธอด้วยไง
ในผับมีกาแฟได้วยเหรอมาเมีย
มีดิที่บาร์ไง
กาแฟหกเลยเลอะ
อย่าพูดตรงนี้ถ้าพูดตรงนี้ปุ๊บ
อยากจะเฉิดแต่โดนคุมกำเนิดทั้งนั้นว่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ซ้อมน่าจะเหนื่อยมากๆเลยเนาะ
อ๋อวันนี้เขาไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
อีตี้ไม่ใช่อีติ้วอีเบล่าเป็นไรอ่ะ
เจ็บตรงนี้แหละ
เหนื่อยมากไหม
เจ็บตรงนี้
อะไรนะคะ
เหนื่อยมาก
เล่นไปเยอะด้วยตะโกนตะลั่น
ก็เหนื่อยแต่เธอน่าจะเหนื่อยกว่าเขาเยอะ
ไม่หรอกเธอบินไปทั้งต่างประเทศเลยด้วยเลยนี่
คุณซีโอครับ
จ๋า
รบกวนนิดนึงครับเรื่องชุดนี่คุณซีโอสามารถทำได้ไหมครับชุด
ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
แต่เอาเป็นชุดยังไงดีครับ
เดี๋ยวช่วยกันออกแบบ
ได้ครับเอาเป็น
แขนสั้นไหมจะได้ดูแบบสั้นๆอ่ะแขนสั้น
แขนสั้น
ว่า HDX ใช่ไหมครับผม
ได้สรุปชื่อร้านเราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเมียเผลอครับผมว่าชื่อร้าน
เมียเผลอแล้วเจอกัน เมียเผลอแล้วเจอกันขับเหรออ๋อ
ใช่เมียเผลอ
ชื่อร้าน
ครับ
ชื่อเหยชื่อเหยดีนะครับ
ชื่อร้านนะชื่อร้าน ร้านเมียเผลอ
เป็นแค่ชื่อร้านครับ
ผมว่าคนจำนะครับร้านเมียเผลอวันนี้ไปร้านเมียเผลอไม่เพื่อน
เออ
ชื่อร้าน
โอ้จุดขายเลยนะแบบไวรัลเลย
ชื่อเท่ว่ะ
นี่เมียเผลอเพื่อน
เจอกัน
เฮ้ยซาวนี้เมียเผลอปะ
ฮะ
ไม่ลองเทสดูไงแบบมันเข้าเปล่า
คุยอ่ะวันนี้ไปเมียเผลอไหมวันนี้เมียเผลอไหมเพื่อน
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าเพราะว่า
มันไม่น่ารับนะพี่นะ
ไม่มัน
ไม่มีร้านผัวเผลอบ้างหรอครับ เอ้ยบอส
เหมือนกัน
บอสจะไปเปิดเป็นคู่แข่งกับเมียเผลอดีแล้วครับ น่าสนใจ
ไม่น่าดีนะ
ไม่ดีมั้งครับไม่ดีมั้งครับ
อยากไปเที่ยวเหมือนกัน
เราจะมีคู่แข่งกันเลยงั้นเอาเป็นผัวเผลอเมียเผลอเจอกันไหมครับชื่อร้าน
โหทั้งผัวทั้งเมียเลยทีนี้
มัน
เจอกันที่ร้านอะไรนั่นนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีบริการชายเสริมเข้าไปอีกสักคนครับได้ข่าวว่าเขาชื่อยีจองมั้งครับคนนี้ค่อนข้างที่จะ entertain เก่งมาก
ยีจองอะไรนะ
ยีจองครับยีจอง
ยีจองโอ้
ยีจอง
ชื่อเกาหลีซะด้วย
ใช่ครับ เขาค่อนข้าง entertain ใช้ได้
โอป้าโคเรีย
เอามาทดลองงาน
ตอนกลางคืนต้องแบบชื่อเป็นแนวตอนกลางคืนไอเดีย
เขามากับอันนี้เขามากับอะไรนะเกนโจป่ะเกนโจอ่ะ
เกนโจ
ใช่
ชื่อมันดูคุ้นๆ
โจไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มีคนครับชื่อวอโซอีกครับผมเหมือนเขาจะเป็น3คนครับ
ผมคิดนะคะว่าร้านน่าจะเพิ่มแบบว่าหนุ่มๆแบบว่าเป็นจุดสนใจบ้างครับพอดีมันมีแต่ผู้สาวๆมาเป็นแบบจุดน่าสนใจมันก็ดึงแต่หนุ่ม
ๆใช่ใช่ใช่เราควรจะดึงให้มันครอบคลุมนี่เนาะ
งั้นก็เดี๋ยวครั้งล่างเดี๋ยวผมติด
ข้างล่างบอก
ข้างล่าง
ใจเย็น
ข้างล่างที่ไหนครับเนี่ย
คุณน่าจะเมาแล้วคุณครับ
ผมจะติดต่อยิงจองไปแล้วกันนะครับ
คนที่ไหน
ไม่รู้ว่าเขาจะว่างหรือเปล่ากับอะไรนะ
เกนโจนะ
เกนโจแล้วก็วอซงใช่ไหมครับ
ชื่อแต่ละคนนี่แม่งเรียกยากจริงๆโอเคตอนนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละน่าจะราบรื่นเนาะเพราะว่าตำรวจก็มาดูให้เราเดี๋ยวคุยให้ละเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวมีอีกเพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่แน่ว่าอาทิตย์นี้จะมีไหม
แต่ว่าไม่ดูไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะ
รอดูอีสปอร์ต
หลังอีสปอร์ตได้หรอวะ
มันต้องเป็นวันหยุดอ่ะผมแนะนำว่าเป็นวันหยุดอ่ะ
ผมว่าได้นะหลังอีสปอร์ตสักวันศุกร์หรือวันเสาร์ดิ
อีสปอร์ตมันเริ่มวันไหน
วันศุกร์ครับ
มันเหลืออีกกี่คู่มันเหลือแค่3แมตช์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่3แมตช์รวม
แล้วชื่อร้านออกแล้ว
ก็คือแข่ง
เข้าบอก
ไม่คุยกันชื่อร้านออกแล้วคืออะไรชื่อแบบในไทยเลย
ชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวกูเศร้าให้เพื่อน
คาดหวังนะคาดหวัง
คืนสงบ
ไม่เป็นไรนะ
กลัวสองเต้าถึงขยมโลกดักเลย
คืนสงบ
ก็คืนสงบไง
คืนสงบกับคืนสง่าไหม
คืนสงบนี่แหละคืนสงบ
อ๋อคู่หูคืนสงบเนาะ
นี่แหละ
ชื่อร้านถ้ามันเป็นรหัสลับแบบเวลาเรียกนี้น่าใจกว่า
เออว่ะลาบก้อยไหมร้านลาบก้อยเลยซอยจุอะไรเงี้ย
จุ
เออรหัสลับ
แบบระวังรับที่หนึ่งไง
ไปรับซอยจุแล้ววะ
จุสุดแซ่บ
ไม่เมาใช่ไหมเนี่ยเมาปะเนี่ย
ทำข้าวไงทำข้าว
ไม่เมาแต่เมาหลังเข้า
ตาย
เสียวหัวแตก
ช่วยยังไงเลยวะ
ร้านทำข้าวเลย
ทำข้าวเปล่า
อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อทำ
ช่วยยังไง
เราจะช่วยอะไรไม่ได้นอกจากช่วยให้มันรอดจากพวกพ้นคืนนี้ไปได้อะบอก
ผมว่าร้านทำข้าวป่ะร้านเราที่ทำข้าวเนาะ
เอาเป็นว่าเพื่อนผ่านพ้นคืนนี้ไปได้นะ
ไม่พ้นแน่เลยแล้วบอสเมาไหมครับกินกาแฟไป
ไม่เมาไม่เมาเราจะกลับแล้วเหรอ
ไม่เธอจะกลับไปไหมเพราะว่าร้านมันปิดแล้วอะ
ได้กลับไปได้ครับ
นี่จะไปบ้านแล้วเหรอ
เลยดิเข้าบ้านอ่ะ
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
ก็
ใช่หนูอยากกลับบ้าน
กลับแล้วบอกนะเดี๋ยวแวะไปหาขอคุยงานแป๊บนึง
โอเคโอเคได้ค่ะ
ครับ
เราคุยงานก่อนก็ได้
ครับ
ครับ ชิมานี่เบต้ามานี่มึงเศร้าใช่ไหม Come on baby
ไปไหนเนี้ย
มานี่มานี่จ้างเด็กเอ็นให้กูหน่อยดิ
จ้างเด็กเอ็น
โอ้ my god หนูโดนสองเด้งแน่บอสไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรเบต้าไม่มีใครรู้มีแค่กูกับ
เหมียวเหมียว
แล้วก็ไอชิ3คน4คนแค่นี้เร็ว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 หาเด็กเอ็นให้หน่อยกูอยากทดลองงานว่ะ
พี่ชี้โพสเลยถ้าโพสหนูโดนสองเด้งอ่ะอันเนี้ย
ไม่เป็นไรของกูมันมาคุม
กินกาแฟก่อน บอสบอสไม่เห็นกาแฟหกใส่เสื้อชาเลยเนี่ย
เออมันเป็นไรดีแล้วมันไม่หกอ่ะจะได้ไม่ร้อนไง
เอาแล้วบอสบอสร้อนไหมคะ
ใช่ ร้อนร้อนร้อนมากเลย ช่างมันเถอะเนาะอาจารย์เนาะ
โอเคครับโอเคโอเค
เอาว่าเปลี่ยนแล้วก็ดีแล้ว
โอเคครับ
พูดแล้ว
ช่วงนี้แฟนกูน่าจะงานยุ่งอ่ะกูก็เลยว่าน่าจะมีคนที่แบบคอยปลอบใจนิดหน่อย
1 minute 37 seconds later.
โอ้ย
ที่รักเจอกันนะ
ค่ะ
ไม่มีใครรับเด็กเอ็นสักคนบอกฮะ
เขาไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยิน
เองก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินจะแวะกลับมาแล้ว แสดงว่าไม่ได้ยิน
ฮัลโหลครับ
อะไรอะไรอะไรเด็กเอ็นนะ
ฮัลโหลครับ
เอาเปล่าครับ เมื่อกี้หูฝาดหรือเปล่า
อ่ะรับพี่รับเด็กเอ็นไม่
อ๋อ
อะไรนะ
อ๋อชี้มึงจะไปรับเด็กเอ็นมึงก็ไปรับไกลๆดิวะ
เออ
อ๋อ
แบบมึงครับ
อุ้ย
เราไปทำงานเลยแบบตรงนี้ไอ้แบบว่าสบายแบบ
เธอยิ้มอะไรเธออมยิ้มอะไรอะ
ยิ้มอะไร
คือกะ
ยิ้มมุมปากนะเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ดูแบบล้นๆอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่มีแน่นะ
1,500
เต็มสองหูเลยนะเด็กเอ็นเมื่อกี้
อะอะไรนะคะ
เต็มสองหูเลยนะ
นั้นก็เจอกันหน้าผับค่ะ
ไอชี้มันจะไอชี้มึงไปคุยกันที่อื่น
เจอกันหน้าผับอะไรนะ
เจอหน้าผับด้วย
อ๋อไม่รู้ครับ
บอสหนูได้แล้ว
อ๋อ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ยังไม่ไปแล้ว
ได้อะไรอะ
อ๋อที่อยากมีเด็กเอ็น
ใช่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 
ใช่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 
โอ้แล้วทำไมต้องบอกบอสเรา
เออ
มันไม่มีครับ
แล้วมีนายเธออยากได้ด้วยเหรอ
ยัง
ไม่หนูหนู
ยังเลย
หนูนี่ไงหนูสองคนอยากได้แล้วหนูบอกว่าบอสเดี๋ยวหนูจะหาเด็กเอ็นให้บอสไปที่อื่น
ไม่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 
ไม่เหี้ยอะไร
ไม่ไม่พี่ชีหาพี่ชีก็หาคนเดียวเลยครับ
ฮะอะไรนะคะ
เฮ้ยเขาไปส่งไหม
ไปส่งไหน
จ่ายตังค์กับกู
ไปส่งบ้านไง
1,500ทั้งคืน
โอ้ยพอดี
เขาไม่มีบ้าน
เอ้าใช่เหรอ
ไม่
อ๋อจริงด้วย
ไม่
ใช่
แล้วเธอจะอยู่ที่ไหนอะ
ผัวกูด่าแล้วเนี่ย
เห็นไหมมีใครเดินมาหา
ก็อยู่ในเมือง
กูโดนเหมือนกัน
ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย
กูโดนเหมือนกัน
บ้านหลังนั้นโทรเอาคืนมาให้ได้นะ
รักรักพี่ชีครับรักพี่ชีรักพี่ชีครับ
ได้ครับ
มันไม่มี
มันคือความทรงจำของเรานะ
เออไม่มีหรอกเด็กอีไงเด็กเอ็นกู
ได้เลยเขาเดี๋ยวเขาเอาคืนมาให้ได้แหละเดี๋ยวรอให้เขาเปิดที
สู้ๆได้อยู่แล้วแหละ
เราไปทำงานก่อนก็ได้นะที่เราได้ไม่
ได้ครับไปไม่ได้
ยา
แป๊บนึงนะครับ รู้สึกว่าหลังจะเข้า
รู้สึกว่าหลังจะเข้า
โอ้ย